คดีนี้ไปดูความสัมพันธ์ระหว่างเฮียกับลูกน้อง บอกเลยร้าวราน
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรตำรวจภูธรจังหวัดลำปางผู้เสียหายก็มาแจ้งความ
นายคนนี้เป็นลูกจ้างลานายจ้างไปเที่ยวต่างจังหวัดกลับมาก็ปกติอะนะจนกระทั่ง
เออฮัลโหลครับเฮีย
เฮ้ยร้านกำลังยุ่งมากเลยเนี่ยเอ็งกลับมายังวะไปเที่ยวอะไรตั้งหลายวันวะเนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าวเจ้าของร้านโทรตาม
เออกลับกลับมาแล้วครับกลับมาแล้วครับ
เออไล่ถังแก๊สที่ฝากซื้ออะซื้อมายัง
อ้าวลืมตังค์ที่เขาฝากมาใช้หมดแล้วด้วยอะ
ว่าไงนะซื้อมายัง
เออซื้อซื้อแล้วครับซื้อแล้วครับ
ยังไม่ได้ซื้อเงินที่เขาฝากมาก็ใช้หมดเกลี้ยงเลย
เออเออรีบเอามาเลยแก๊สกำลังจะหมดลูกค้าเต็มร้านเลยเนี่ย
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมเข็นถังเข็นถังไปเลยครับเฮีย
เออเออเออเร็วๆนะเร็วๆ
ฮะเอาที่ไหนมาเข็นเงินก็ไม่มีฮะแก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหร้านแก๊สก็อยู่ตรงนี้เออแต่ยังไงอะ ตังแกไม่มีนะ ยังไงฮะ
เอาแล้ววะ
เอาอะไร ฮะเอาอะไร
ไปแล้วเว้ย
เอาไปเลยมันกลิ้งเอาไปเลยดื้อๆเรียกสั้นๆว่าขโมยมันขโมยเขาเฉยเลยบ้าบอได้อะเนี่ย
เฮียครับ แก๊สมาแล้วครับ
ไอ้ดีมากดีมากมานี่เลยมานี่เลยเร็วเร็วเร็วโอ้โหดีมากมีความรับผิดชอบมากไปเที่ยวแล้วยังได้ถังแก๊สกลับมา
อย่าไปชมมันมันขโมยมา
ข้านึกว่าเองจะเอาตังค์ไปแล้วหายไปซะแล้วโอ้ยดีมากเก่งมากไอ้น้องชาย <laughs> ดีมากดีมากดีมาก
ขออนุญาตครับ
อ้าวคุณตำรวจมาทำไมอ่ะ
ใครเป็นเจ้าของร้านครับ
ผมเนี่ยแหละครับ
อ้าวตำรวจมางานเข้าแล้วคุณเจ้าของ
ถ้างั้นผมจับนะครับ
จับผมเรื่องอะไรอ่ะ
ก็คุณไปขโมยถังแก๊สจากร้านแก๊สมา
ถังแก๊สไหน
นี่ครับ
เนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ย นี่มันถังแก๊สผมผมให้เงินลูกน้องไปซื้อมาเอ็งบอกเขาไปดิ
แต่มันไม่ได้ซื้อ
ว่าเฮียให้เงินเอ็งไปซื้อมาใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นไงเห็นไหมเห็นไหมแล้วเอ็งก็ไปซื้อมาใช่ไหม
แต่มันไม่ได้ซื้อไง
ไม่ได้ซื้อครับไม่ได้ซื้อครับ
นั่นไง
แล้วยังไงเนี่ย
คือเงินที่เฮียผมมาเนี่ยผมใช้หมดไปตั้งแต่สองวันแรกที่ไปเที่ยวแล้วครับ
เจริญไหมล่ะเฮีย
แกไปยังไง
ตอนที่เฮียโทรมาผมยืนหน้าร้านแก๊สพอดี
ใช่
ผมมองซ้ายมองขวาไม่มีใครผมก็เลยเข็นแม่เฮียเลยครับ
เออมันขโมยมาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณตำรวจคุณตำรวจผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยว
คุณเป็นเจ้าของร้านไม่เกี่ยวได้ยังไง ยังไงก็ไปโรงพักทั้งหมดเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ไปผมไม่ไปผมไม่ไปโอ้ยไอ้
โอ้โหเออเอาเอาเลยเอาให้ตายเลยไอ้บ้าอยู่ๆเข็นเข้ามาเฉยเลยมันไม่ได้สิทำงี้เขาเรียกขโมยโอ้ยอธิบายทำไมกับคนแบบนี้วะเหนื่อยวะ
คนขโมยเนี่ยเป็นลูกน้องของร้านอาหารตามสั่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วคนที่ขโมยถังแก๊สเนี่ยได้ลากลับไปที่บ้านอยู่ต่างจังหวัดเจ้าของร้านบอกลูกน้องบอกว่าร้านขายของดีเดี๋ยวขากลับให้ซื้อถังแก๊สเข้ามาด้วยลูกน้องก็เห็นถังแก๊สเขาขโมยถังแก๊สเข้ามาเลยแล้วมาให้เถ้าแก่เถ้าแก่ก็ไม่รู้เรื่องหรอกพอมารู้อีกทีตำรวจก็ตั้งข้อหาลูกน้องว่าขโมยถังแก๊สส่วนเถ้าแก่เจ้าของร้านเนี่ยรับซื้อของโจร
ดูสิมีลูกน้องแบบนี้ทำได้อย่างเดียว ทำใจครับ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรตำรวจภูธรจังหวัดลำปางเจ้าของเรื่องขโมยถังแก๊สมาให้เฮีย